อาชีพนักบอลมีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆเลย ใช่ว่าจะฟอร์มดีเท่านั้นถึงจะมีโอกาสลงแข่งมากกว่าคนอื่น ความมั่นใจทัศนคติทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นคำตอบสำหรับโอกาสในการลงแข่งจริงๆ แต่ก็มีหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ เอาจริงมันก็สำคัญกว่าอย่างอื่นเลยด้วยซ้ำ นั่นคือสภาพร่างกายครับ ต่อให้ฝีเท้าคุณจะเทพแค่ไหน ถ้าเกิดสภาพร่างกายไม่พร้อม ก็ไม่มีทางได้ลงแข่งใช่ป่ะ นั่นแหละสภาพร่างกายจึงสำคัญมากๆเลย ย้อนกลับไปเมื่อ2คืนก่อนเพื่อนๆได้ดูเกมนี้อ่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เชลซีชนะยูเว่ 4-0 น่ะ มันเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ที่โคตรแย่ของเบนชิเวลเลย ตอนนาที 70 ชิเวลแกบาดเจ็บหัวเข่าจนต้องเปลี่ยนตัวเอากัปตันเดฟลงไปแทน ตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ทราบหรอกว่าชิเวลแกบาดเจ็บหนักหรือเปล่า แฟนบอลบางคนยังคิดเข้าข้างตัวเองเลย ว่าคงไม่น่าจะบาดเจ็บหนักมั้ง เพราะทีมงานยังช่วยกันพยุงเดินออกไปได้ ไม่ถึงขนาดที่ว่าต้องใช้เปลหามขนาดนั้น เอาจริงๆผมก็คิดแบบนั้นแหละ แต่พอมาถึงเมื่อคืนนี้ข่าวหลายที่ก็เขียนเหมือนกันเลย ว่าผลสแกนหัวเข่าของเบนชิเวลเนี่ยออกมาแล้ว ข่าวร้ายก็คือเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าของเบนชิเวลหรือที่เขาเรียกกันว่า ACL เนี่ยมันฉีกขาด และที่ช็อกไปกว่านั้นน่ะชิเวลแกอาจจะปิดเทอมยาวไปเลยก็ได้ครับ ถือเป็นข่าวร้ายประจำเดือนของแฟนสิงห์เลย ตั้งแต่แข่งบอลยูโรกับทีมชาติมาถึงตอนนี้เอาจริงๆเบนชิเวลถือเป็นนักบอลคนหนึ่งที่มีกราฟชีวิตเหวี่ยงแบบขั้นสุดเหมือนกันนะ จากที่เคยตกต่ำกลับมายืนในจุดสูงสุด แต่แล้วอาการบาดเจ็บก็พาแกดิ่งลงไปอีก เดี๋ยวเราไปดูไทม์ไลน์กันฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เพื่อนๆจำฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาได้ป่ะ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาถึงนัดชิงอ่ะเบนชิเวลไม่มีโอกาสได้ลงแข่งเลย บางเกมเนี่ยยังไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ ทั้งที่ก่อนจะแข่งรายการนี้หลายคนยกให้เบนชิเวลเป็นตัวเต็งแบ็กซ้ายเลย นั่นก็เพราะชิเวลแกทำผลงานได้ดีมากๆในบอลยูฟ่าที่แกคว้าแชมป์อ่ะ ตอนที่แข่งยูโรมันมีอยู่นัดนึงเว้ย นัดที่เจอกับโครเอเชีย เซาเกตแกจัดตัวแบบค้านสายตาประชาชนเหลือเกิน แกส่งทิปเปียไปยืนแบ็กซ้ายซะงั้น drop ลุคชอแต่ไม่เลือกที่จะส่งเบนชิเวลลงแข่ง <laughs> คือแบบงงมากๆจริง หลังจากที่บอลยูโรจบไปอ่ะชิเวลแกกลับมาแข่งกับสโมสรต่อ แต่กลับมาคราวนี้ความมั่นใจที่มีมันหายไปเลย คือแบบถ้าให้พูดกันตรงๆอ่ะ การที่ว่าชิเวลแกไม่มีความมั่นใจอ่ะนั่นก็เพราะมาจากการที่แกไม่ได้ลงแข่งบอลยูโรนั่นแหละ ลองไปหาดูตอนที่แกสัมภาษณ์ดิ ชิเวลแกออกมาบอกว่าแกผิดหวังที่ไม่ได้ลงแข่งในทัวร์นาเมนต์สำคัญให้กับทีมชาติอังกฤษเลยสักนัด ตอนที่กลับมาสโมสร 6 เกมแรกทุกรายการ ชิเวลเป็นสำรองอลอนโซ่หมดเลย แต่ก็อย่างว่าแหละนอกเหนือจากความมั่นใจ นั่นก็เพราะชิเวลแกไม่ได้ซ้อม pre-season ด้วย ไม่เหมือนอลอนโซ่ที่แกไม่ติดทีมชาติไง ก็เลยได้ซ้อมกับสโมสรก่อนเพื่อนๆคนอื่น แถมตอนที่อลอนโซ่ลงแข่งฟอร์มแกดีมากๆด้วย ตอนนั้นน่ะเอาจริงๆตั้งแต่เกมแรกที่เปิดซีซั่นเจอพาเลซเลย ที่เขายิงไป1ประตู หลังจากที่ผ่านไป 6 เกม เกมที่ 7 โอกาสของชิลเวลล์ก็มาถึง ชิลเวลล์ได้ลงแข่งเกมแรกในซีซั่นนัดที่เจอกับวิลล่าจำได้ไหมในรายการลีกคัพอ่ะ เกมนั้นชิลเวลล์แกยิงจุดโทษไม่เข้าเว้ย คือแบบจากที่ไม่มั่นใจอยู่แล้วกลายเป็นไม่มั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ก็ยังดีนะที่เชลซีชนะและผ่านเข้ารอบไปได้ ต้องยอมรับเลยว่าหลังจากที่ไม่ได้แข่งบอลยูโรกับทีมชาติ ช่วงนั้นอ่ะฟอร์มแก drop ลงจริงๆ ต่อมาก็อย่างที่เห็นกัน หลังจากผ่านมรสุมต่างๆ ท้องฟ้าก็เปิดทางให้เบน ชิลเวลล์อีกครั้ง ชิลเวลล์แกทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ จากที่ไม่ค่อยมั่นใจก็ดูมั่นใจขึ้น เกมแรกที่เห็นได้ชัดก็น่าจะเป็นเกมที่แข่งกับเซานั่นแหละ เกมนั้นชิลเวลล์ยิงไป 1 นัดต่อมาเกมลีกที่แข่งกับเบรนท์ฟอร์ดและนอริช ชิลเวลล์ก็ยิงประตูได้ พูดง่ายๆก็คือยิงในลีก 3 นัดติด สุดท้ายก็กลับมายึดตัวจริงได้แบบยาวๆเลย จนมาถึงเกมล่าสุดกับยูเว่นี่แหละ ชิลเวลล์ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าที่มันร้ายแรงมากๆ และมันอาจจะทำให้เขาต้องปิดเทอมยาวไปเลยก็ได้ เหมือนที่พูดไว้ตอนต้นคลิปนั่นแหละ จากที่ผิดหวังกับทีมชาติที่ไม่ได้ลงแข่ง พอกลับมาสโมสรความมั่นใจก็หมดไป พอเริ่มที่จะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลับมายึดตัวจริงได้ แต่ผลสุดท้ายต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าอีกแล้ว โอ้โห สถานการณ์ของเบน ชิลเวลล์นี่มันโคตรเหวี่ยงจริง